ก็ได้ครับถ้าถ้าไม่ไม่กินกระเทียมก็ได้
เออก็เอาอย่างอื่นไป
เอาตักก่อนก็ได้ครับ
ตักถือสิวะ
ก็สั่งเพิ่มสิ
ไม่ชิมชิมแค่นี้แหละแม่
ชิมเหรอ
สั่งเพิ่มได้
อืม
เดี๋ยว เอ้ยผิดข้างกันหรือเปล่าเนี่ยเหรอ
สไตล์เขานี้
เดี๋ยวชิมก่อนไม่ได้
เดี๋ยวทำไมไม่เอาสีแดงกับ
เมื่อดำกับแดงแดงกับดำอย่างนี้ เอาดิ
อืม มันเป็นสไตล์เขาเนาะ
เอาเขาก็ไปลวกก่อนอืม
มะ
อืม กินเป็ดได้
ไม่มีคอมเมนต์เลย นี่ไงไม่มีคอมเมนต์เลย มี
ก็มีแต่ดูกัน
มันขึ้นช้าหรือเปล่า ไอแอนบล็อกไว้แน่เลย
อืม
อืมปากเต็มพูดไม่ออก อืมเดือดแล้ว ของประดาเดือดแล้วเนี่ย
เอานี้จุ่ม จุ่มแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มแล้วก็ตักกลับไปกินเหมือนที่เรา
อืมรู้วิธีไปหมดรู้วิธีไปหมดนะ
ไม่เห็นลูกมันนั่งกิน
เออ ใครน่ากิน
ลูกลูกสาว
อ๋อเหรอเขาน่ากินเหรอ
หนูไม่ได้กินหนูก็มองเขา
อืม เออเอาออกสิฝาฝาฝาเอาไว้ไหนลูก เออเอาไฟหน่อยนะอืมประดาระวังนะร้อน ไว้ตรงกลางนะ
อันนี้เป็น อืม
อืม เอาเวลาต้องกินนานๆต้องกินกันอย่างเงี้ย อืมมันจะแห้ มันกินยังไงกัน
คนละแบบอันนั้นอันนั้นซื้อ เนื้อย่างอันนั้นเนื้อย่างเกาหลี
น้ำหมูกระทะ อ๋อแล้วอันนี้มันอะไร
ซุกี้
โอเค
เอ็ม เค เอ่ออะไรอะปลาดุกน้ำปลาหวานก็เอาหอมทอดใส่
นั่นได้หมดเลย สารพัดนะ
ได้หมดค่ะ
อืมน่าครัวครัวตรงนั้นนะพวกนั้นก็ไปกินกาแฟกันเช้าเช้านั่นแหละ
อืม อ๋อจ้ะ เคยเห็นแล้วเพราะตั้งแต่ เจ้าของเดิม
อืม
บ้านเติมโชคลาภแต่สีสวยเนาะ
อืม สีสีเนี่ยบอกให้เขาทาใหม่
สีเบจสวยมากอือฮึ
ให้ทาใหม่เนี่ย
แม่อ้วนอยู่กี่วันคะ
อาจจะกลับพุธหน้าหรือกลาง
อ๋อ โอเค
อยู่เนี่ยมืดเขาจะมาทำห้องน้ำห้องน้ำทำให้
อือฮึ ดี
แล้วพี่ยูโรนี่อยู่นะ
แม่บ้าน นี่ไงตรงหมู่บ้าน
ใช่แต่ทีนี้อยู่อยู่
อินแปงอ๋ออยู่ยี่สิบห้า
จนถึงวันที่ยี่สิบห้าอืมก็อยู่นานกันนะ
จ้ะ จ้ะ ทานข้าวตามสบายแม่
เอาเนี่ยกินไปพูดไป
<laughs>
มืดทำอะไรวะขุดคลองเหรอมืด
อืม
มาขุดตอนที่แม่เดินไปเดินมาจนจะล้มแล้ว
ใช่เมื่อนั้นก็ไม่นั้นเนาะ เดินแบบไหน
<laughs>
ไม่เดินแบบไหนเมื่อคืนเดินตรงไหนตรงนู้น
ก็เดินอ้อมไปอ้อมมา
โอ้โหแม่เจ้า
แล้วก็ข้ามอย่างเนี้ยบ่อยแล้วไปกินข้าวกันเนี่ย
แทนที่จะ
นี่นี่นี่ไม้เท้า
<laughs>
เพราะว่าไม่อยากว่าพื้นไม่เสมอใช่ไหม
อะฮะ
แล้วเราไปล้มล้มเนี่ยล้มตอนแก่ไม่ดี
แล้วเป็นอะไรอะ ถึงเดินแบบนี้อ๋อหลังผ่ามา
หลังหลัง ไม่ไม่ได้ผ่าเลยแต่ทีนี้ ตอนตอน ตอนสักอายุสี่สิบกว่านะไปหิ้วลำโพง เล่นดนตรีไงเนี่ยที่ส่งมาให้ลุงอ่ะ
อืม อือฮึๆ
นั่นน่ะ หิ้วหิ้วอยู่นั่นน่ะจากบ้านขึ้นรถจากรถตอนนั้นมันยังแข็งแรงเนาะ
อืม อือฮึ
มันก็เหมือนกับ เออไม่เป็นไรเฮ้ยพอแก่ตัวแล้วปวดวะ
ใช่ไหม
อืม
อืม แต่ยังไปหาไม่ไปหาหมอ
ไปไปแต่ทีนี้หมอบอกว่า
เพราะว่า
มันมันเหมือนกับกล้ามเนื้อ
อะฮะ
แต่ไม่มีทับทึบ
แต่ ยังไม่ได้ผ่า
ไม่มีไม่ผ่า
อ๋อแสดงว่าเป็นกับเส้น
อืม
ต้องเป็นกับเส้นต้อง
ต้องไปนวดไหม
นวดอืม
ไม่ใช่นี่ว่างยัง
ต้องนวด
นะจะนวดเลยนะ
อือฮึนวด ต้องเอานวดไทยจริงๆอะคนที่เป็นนวดเส้นน่ะ
ที่รู้จักจริงๆไม่ได้
อย่าไปนวดสุ่มสี่สุ่มห้าเออ อย่าให้นวดนวดไม่ได้เพราะเพิ่งเรียนนวดอืม
อ๋อ
หนูก็ไปนวดมาเมื่อกี้นี้
เออดีไหม
เขาก็ เขาก็ทำตามที่เขาแบบนั่นไงแต่ว่าเราไม่ได้นั่นนะเราพูดตรงๆอะเข้าใจเปล่า
อืม เออ
เออแล้วแกยังไม่ถึง
เออเออมือมันยัง
แกเพิ่งเรียนใช่แกเพิ่งเรียนมา
ตอนนั้น ที่พี่ยูโรขอเรียกพี่ยูโรนะถึงแม้จะอ่อนกว่าก็เถอะ
จ้ะ จ้ะแม่
เพราะคนอื่นเขาเรียกพี่ยูโรไง
<laughs>
พี่ยูโรนวดให้ลุงอยู่อะ นวดเป็นเหมือนกันใช่ไหม
หนูหนูเป็นหมอนวด
นะ
<chuckles>
แล้วจะเป็นไหมเส้นเส้น
ก็จับเป็นอยู่ อืมจับเป็น
อืม
อืม หนูนวดมา ยี่สิบ ปีแล้ว
อืม
อือฮึ แม่ฮันนี่เขายังไม่ได้หรอก ถ้าจะมานวดกับ
ยังไม่ถึงขั้น
อืม ๆ นวดแบบ อือ เขาเรียก น นวดรีแลกซ์ได้ อือฮึ
อืม
อือฮึ ขอบคุณนะคะ เห็นไหมตั้ง ร้อย คนดูสิ กดไลก์ให้หน่อยค่ะ
อืม อืม
อืม นี่มาเยี่ยมบ้านแม่อ้วนค่ะ
อืมถ่ายเลยถ่ายเลย
<chuckles> เออ มาเยี่ยมบ้านแม่อ้วนนะคะ นี่เห็นไหม ที่มันเจ็บ มันเจ็บตรงไหนแม่อ้วน เจ็บข้างหลังหรือเจ็บตรงเท้า
ก็นี่
ตรงขา อ๋อ
เพราะยืนนานๆหรือเดินนานๆเนี่ยมันเจ็บแต่ไม่ใช่เจ็บจี๊ดนะ
อ๋อ ๆๆ เออๆๆเจ็บปวดเมื่อยเหรอ?
มันเจ็บปวดเมื่อยอะไรไม่บอก ถ้าถึงได้
ตรง ๆอย่างงี้ไม่ได้
ลงได้
แต่ก็ต้องพยายามตรง
แต่
ๆ ไม่ต้องทำแบบนี้ไม่ได้เหรอ
เออเออเออ
ต้องทำแบบนี้น่ะ
ทำไม่ได้นะ
ก็ต้องทำให้ได้ไง
อืม
ทำให้ได้ เนี่ย เมื่อกี้ยังทำได้อยู่เลยเนี่ย
เออทำได้
ทำได้เนี่ย อย่าไปงอ ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเราตามใจมัน เรายิ่ง มันจะงอลง เข้าใจไหม
อ๋อ
อย่าไปทำแบบนี้ เรา ต้องมีสติว่า กูจะทำแบบนี้ กูจะ
เออ
ตรง เราตรงเราก็ทำได้เพราะเราไม่เจ็บ
เออทำได้
ถ้าเราไม่เจ็บก็ทำได้ไม่เป็นไร
อืมอืม
อืม ถ้าเจ็บก็คือ เกี่ยวกับปัญหาต้องไปหาหมอแล้วทีนี้ เราอยู่อย่างเงี้ย พยายาม
เนี่ยชอบชอบอย่างเงี้ย
อย่างงี้มันสบายใช่ไหม เออสบาย
สบายไงเพราะไม่เจ็บ
ไม่ฝืน อือฮึ
อืม
แต่ถ้า ไม่ ถ้าเกิดทำท่าตรงแล้วมัน มันยังไม่เจ็บ มันก็ดีนะ
นี่เดี๋ยวให้ดูนะโทรศัพท์ข้างหลังเหมือนกันเป๊ะเลย
<clears throat> อืม โทรศัพท์ข้างหลังเหมือน เหมือนกันเป๊ะ พูดยังไง งง <chuckles> ทำงานไป <chuckles> พวกเธอทำงานไปนะ <laughs>
อืม
พรุ่งนี้ค่อยรับค่าแรง
คนชอบกินกระเจี๊ยบมาก
<chuckles> อ๋อ กระเจี๊ยบ
ป้าดาบอกน่ะกระเจี๊ยบเต็มไปหมด
ไหนอะ?
ให้เขาปลูกให้ให้เขามาปลูกให้ที่ตรงเนี้ย
กระเจี๊ยบสดเลยเหรอ?
สดสดชอบกินนะอืม
ยังไม่ได้คลุกเหรอ?
อืม
อ๋อ
คลุกแล้วมันเป็นยางนี่นี่ดูดิเหมือนกันไหม
อ๋อใช่ ไม่เหมือนค่ะ
สีม่วงม่วงเหมือนกันนะ
อือฮึ ไม่เหมือน
อ๋อไม่พูดถึงตอบมันอะนะ
<chuckles> อ๋อ ใช่ เหมือนกัน
อืมอืม
<laughs>
เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนมา
<chuckles>
เปลี่ยนที่มันตั้งก็ได้นะ
อะฮะ
เฮ้ย
ได้ ได้ทำยูทูบไหมเนี่ย?
ไม่ได้ทำ
อ๋อ
ทำไม่เป็น
ทำสิ ทำอะไร ก ก็ลงได้เลย แก้เหงา เรามีตั้งเยอะ
ไม่หรอกกลัวคนเข้ามาด่าแล้วก็ด่าเขา
เราก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเขาล่ะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่น เราก็ทำของเรา ไม่เกี่ยวกับเรื่องใคร
ไม่กลัวคนก็บอกโอ้ยยายป้า <laughs> แล้วทำยังไงอ่ะ
ก็ด่าตอบค่ะ
ทำยังไงทำเป็นไหม
จะไปจะไปแคร์มันทำไมล่ะ
ทำเป็นไหม
ก็ทำสิแม่ เดี๋ยวจะทำให้
เอามาสิเอามานั่งมานั่งก็นั่งก่อน
แม่เอาขึ้นแล้วนะไปปลูกตรงไหน